กองทุนที่สามบำรุงการศึกษาโรงเรียนบ้านผือน้อยกองทุนที่สี่ในส่วนของศูนย์ผ่านเล็กนะครับบ้านผือน้อยนะครับกับโอกาสนี้ก็ได้เชิญตัวแทนท่านเจ้าภาพนะครับที่ด้านล่างนะครับบำรุงวัดสว่างบ้านผือนะครับถือว่าวันนี้เจ้าภาพได้รับความเมตตานะครับจากพระเดชพระคุณท่านนะครับท่านพระครูรัตนธรรม ครับเรียนเชิญนะครับในส่วนของไวยาวัจกรนะครับจากวัดสว่างบ้านผือนะครับรับมอบทุนในทางให้เจ้าภาพนะครับครับแล้วก็เรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพที่จะได้มอบนะครับ หนึ่งนะครับก็เรียนเชิญในส่วนของพระการนะครับจากสำนักสงฆ์บ้านผือน้อยนะครับได้รับมอบทุนจากทางเจ้าภาพนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับในส่วนของสำนักสงฆ์บ้านผือน้อยนะครับ ครับลำดับต่อไปกองทุนที่สามนะครับบำรุงการศึกษาโรงเรียนการศึกษาถือว่าเป็นการลดช่องว่างของสังคมนะครับ ครับโดยเฉพาะในส่วนของคุณแม่พิมพ์เทพบุตรนะครับก็ให้ความสำคัญในด้านการศึกษากับลูกหลานของท่านนะครับ กับกองทุนที่สี่นะครับในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับบ้านผือน้อยนะครับครับก็เรียนเชิญตัวแทนนะครับจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสวนบ้านห้างนะครับที่ได้มีส่วนนะครับในการร่วมประกอบพิธีฌาปนกิจของคุณแม่พิมพ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผือน้อยนะครับได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดไฟเปิดนะครับ ครับและวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับความเมตตานะครับจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับที่ท่านได้ให้ความดีมากนะครับก็อยากได้ให้ความเมตตากับทางท่านเจ้าภาพ
ไปจากเทือหลังก่อนอีกชุดหนึ่งต่างหาก
การฟังเทศน์ฟังธรรมตามกาลเวลาเหมาะสมเป็นมงคลยิ่งของชีวิตนะครับทุกคนทุกท่านผู้มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลผู้ไม่ประมาทแม้วันนี้หลายท่านก็อาจจะมีภารกิจมีความจำเป็นนะครับก็อยากได้ให้ความสำคัญนะครับ
คนเดียว ก็ที่เดี๋ยวจะเอาให้เองดอกตัวนี้
กับการจากไปของคุณแม่พิมพ์เทพบุตรนะครับได้มาร่วมส่งสการท่านในวันนี้นะครับ ส่วนตัวนะครับก็อยากได้ให้ความอนุเคราะห์กับทางเจ้าภาพนะครับในนามลูกหลานของคุณแม่พิมพ์เทพบุตรต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับและวันนี้ทางเจ้าภาพถือว่ารับความเมตตานะครับจากพระเดชพระคุณท่านนะครับท่านพระครูรัตนธรรมาภิมลนะครับรองเจ้าคณะตำบลรัตนบุรีเจ้าอาวาสวัดสว่างบ้านผือนะครับได้ให้ความเมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ในโอกาสนี้ในนามเจ้าภาพขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านนะครับท่านพระครูรัตนธรรมาภิมลนะครับรองเจ้าคณะตำบลรัตนบุรีได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับที่ท่านได้ให้ความเมตตานะครับโดยพระเดชพระคุณท่านนะครับท่านพระครูรัตนธรรมาภิมลนะครับรองเจ้าคณะ
เอาให้เด้อ อันเดียวอันเดียว
ตำบลรัตนบุรีนะครับเจ้าวาดวัดสว่างบ้านผือนะครับ ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายกปรีชาศรีสุดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นนายกนักพัฒนาอีกรูปหนึ่งนะครับ ครับก็เป็นร่วมกับท่านตั้งแต่สมัยนายก เงินเดือนห้าร้อยบาทนะครับในส่วนของท่านสมาชิกนะครับจนถึงปัจจุบันตำบลรัตนบุรีนะครับครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณญาติพี่น้องผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับอีกทางเมเปตนังยตินังโหนตุขอน้อมนำส่วนบุญกุศลที่กระทำในวันนี้จงไปถึงญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับซึ่งมีคุณแม่พิมพ์เทพบุตรนะครับผู้วายชนหากแม้ว่าดวงญาณของท่านนั้นต้องทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากแม้ว่าดวงญาณของท่านนั้นต้องสุขนะครับก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป กับวันนี้กับผมนายสุวรรณโคตรสวัสดิ์นะครับตัวแทนจากร้านโลงสินส่วนบ้านท่าก็ต้องขอกราบขอบคุณในส่วนของทางวิทยาภาพขอกราบขอบคุณในส่วนของพี่น้องชุมชนบ้านผือนะครับที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ในการใช้บริการนะครับถือว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรม บุคคลเกือบเก้าสิบปีก็ถือว่าเป็นอายุขัยของมนุษย์เรานะครับ เอ่อในส่วนของญาตินะครับรับแขกก่อนนะครับผม ครับผมครับผมอ่าคุณหนูรอก่อนนะครับวันนี้คุณหนูจะได้รับในส่วนของเบ่งปันสุขจากท่านหลวงพ่อนะครับ ยังไม่แจกจ่ายนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะแจกจ่ายคุณหนูเองนะครับผมอ่า อีกครั้งไว้คำที่ท่านเคยพร่ำสอนนะครับให้ลูกหลานนั้นเป็นคนดีนะครับ วันนี้ในนามเจ้าภาพต้องขอกราบขอบคุณนะครับตลอดที่ทางท่านเจ้าภาพได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่พิมพ์เทพบุตรต้องขอกราบขอบคุณนะครับไปยังท่านผู้นำชุมชนนะครับในส่วนของท่านผู้ใหญ่อุทัยเพิ่มผลนะครับผู้ใหญ่หมู่ที่เจ็ดขอกราบขอบคุณไปยังท่านสมาชิกอบตขอกราบขอบคุณความเคารพนะครับบางครั้งการดูแลการต้อนรับอาจจะไม่ทั่วถึงก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้กระผมนายสุวรรณโพธิ์สวัสดิ์ตัวแทนจากร้านโลงสินส่วนบ้านท่าก็ต้องขอกราบขอบคุณในส่วนของทางผู้เจ้าภาพขอกราบขอบคุณในส่วนของพี่น้องชุมชนบ้านผือนะครับที่ให้ความเคารพในการใช้บริการนะครับ